น้องจงเข้าใจว่าสมัยนี้นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนั้นมันทันสมัยมากยิ่งกว่าสมัยก่อนนะครับ ขนาดสมัยก่อนไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ มันยังมีการปลอมแปลงกันเยอะมากๆนะครับ
Ding ding ding.
ครับก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมทุกๆท่าน วันนี้กาก้าพารวยนะครับ ก็ จะนำเอาข้อมูลต่างๆของเหรียญนะครับ ซึ่งทางเราก็มีการเก็บสะสมมาในระดับหนึ่งนะครับก็ถือได้ว่าเก็บสะสมมาค่อนข้างที่จะเยอะพอได้นะครับสำหรับที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นเหรียญ ชนิดราคา 10 บาทนะครับชนิดราคา 10 บาทที่เรามีการเก็บสะสมนะครับทั้งมีการ ซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือมีการเก็บสะสมในระบบบ้างนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอได้นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ในส่วนหนึ่งที่พี่น้องนั้นเห็นนะครับสำหรับ ที่อยู่ในตลับหรือว่าในกล่องนี้นะครับทั้ง 3 ตลับทั้ง 3 กล่องนะครับ เราก็จะมีการแยกเป็นแต่ละปีพศนะครับ ซึ่งแต่ละปีพศเราจะแยกเอาไว้เป็น ทั้งหมดเลือกเอาไว้ ประมาณ 3-4 เหรียญต่อปีพศนะครับ3-4 เหรียญต่อปีพศซึ่งวันนี้เราก็จับซูมออกมานะครับสำหรับที่เราจะนำเอาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆนี่ก็คือเหรียญ10 บาท นะครับเหรียญ10 บาทด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ภายในวงขอบเราก็จะเห็นมีอักษรระบุภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งก็จะระบุรัชกาลที่ 9 อันนี้เป็นปกติของเหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับ ที่มีการผลิตออกมาใช้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 นะครับ ไปจนถึงปีพุทธศักราช 2551 ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่านั่นเอง นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ10 บาทรุ่นเก่า มีหลายๆท่านติดต่อสอบถามเข้ามานะครับว่าเหรียญ10 บาทที่เป็นแบบพระเศียรตรงพระเศียรเอียง หรือว่าเป็นแบบ ด้านหัว2ด้านด้านก้อย2ด้านนะครับ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันไหมจริงๆแล้วนะครับ พี่น้องก็ต้องทำความเข้าใจนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับ พี่น้องจะต้องศึกษารายละเอียดให้ถี่ถ้วนนะครับสำหรับเหรียญที่มันแปลกกว่าปกตินะครับ เหรียญที่แปลกกว่าปกตินั้นจริงๆแล้วมันมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับพี่น้องจริงๆแล้วมันมีอยู่จริงหรือเปล่าอันที่มีนั้นมันมีในลักษณะแบบใดนะครับอันนี้พี่น้องจะต้องทำความเข้าใจให้มันมากนะครับมีหลายๆท่านถูกหลอกสำหรับเหรียญพระเศียรตรงพระเศียรเอียงพระเศียรขวางต่างๆนะครับซึ่งเป็นชนิดราคา10 บาท หรือว่าด้านหน้าด้านหัว2ด้านด้านก้อย2ด้านนะครับมีหลายๆท่านถูกหลอกกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับเหรียญ แบบนี้นะครับแต่ที่ถามว่ามันมีไหมจริงๆแล้วมันก็มีเหมือนกันนะครับเป็นออเดอร์นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นมาตามออเดอร์ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ทำขึ้นมาเพื่อการเก็บสะสมหรือว่าการที่เราจะเอาไปใช้ใน วาระใดนั่นเองนะครับตัวนั้นเป็นเหรียญออเดอร์นะครับเป็นเหรียญ pre-order นั่นเองพูดง่ายๆนะครับ หรือว่าเรียกอีกภาษาหนึ่งก็คือเหรียญ MTO นะครับแต่ว่าจะมีน้อยมากนะครับเหรียญ MTO นั้นจะมีน้อยมากไอ้ส่วนที่มีนะครับในส่วนที่มีนั้น ก็ไม่รู้ว่า จะมีออกมาให้เราได้ สะสมกันหรือเปล่านะครับสำหรับเหรียญ MTO แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วเหรียญที่มีลักษณะ พระเศียร2ด้านก้อย2ด้านนั้นนะครับส่วนใหญ่นะครับพี่น้องส่วนใหญ่นะแต่ไม่ได้ว่าเหมารวมทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นการ ทำขึ้นมาเพื่อการหลอกขายกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับพี่น้องจงเข้าใจว่าสมัยนี้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือนั้นมันทันสมัยมากยิ่งกว่าสมัยก่อนนะครับขนาดสมัยก่อนไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือมันยังมีการปลอมแปลงกันเยอะมากๆนะครับ ในสมัยนี้เพียงแค่โยนวัตถุดิบเข้าไปในเครื่องมันก็ออกมาเป็นลักษณะให้เราได้ดังใจนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับสำหรับเหรียญพวกนี้นะครับนั่นคือคำถามแรกนะครับส่วนอีกคำถามหนึ่งนะครับเหรียญปีพุทธศักราช 2540 มีราคาจริงหรือเปล่านะครับเอาละนะครับวันนี้ กาก้าพารวยก็จะตอบคำถามในคลิปนี้นะครับปีพุทธศักราช 2540 นะครับพี่น้องขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับความโตนะครับวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับขนาด 26 มิลลิเมตรนะครับส่วนน้ำหนักโดยรวมนั้นก็ราวๆ 8.5 กรัมนะครับปีพุทธศักราช 2540 นั้นยอดการผลิต 9,310,600 เหรียญนะครับถือว่ายอดการผลิตนั้นน่าเก็บสะสมนะครับน่าคิดมากเลยทีเดียวสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับส่วน UNC นะครับ UNC เหรียญปีพศนี้เขาประเมินเอาไว้เพียงแค่150 บาทเท่านั้นเองนะครับเหรียญปี 40 นะครับ 150 บาท ส่วนถามว่ามันมีราคาหรือเปล่านะครับคิดดูแล้วกันนะครับว่าเหรียญ UNC เขาประเมินอยู่ที่ 150 บาทการซื้อขายนะครับโดยทั่วไปนั้นก็คงจะถือได้ว่าน้อยนะครับถือได้ว่าน้อยสำหรับเหรียญปีพศนี้ ก็เนื่องจากว่า ความต้องการนะครับสำหรับปีพศ 2540 ความต้องการในหมู่นักสะสมนั้นก็ยังถือได้ว่าน้อยกว่าปีอื่นๆค่อนข้างที่จะเยอะพอได้นะครับแต่เหรียญที่มันผิดปกติจากการผลิตนะครับเหรียญที่ผิดปกติจากการผลิตนั้นความต้องการก็ยังพอมีสำหรับนักสะสมโดยทั่วไปนะครับก็ยังพอมีให้เล่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเหรียญปีพศนี้เมื่อเทียบกับปีพศ 2537 ที่มีทำคลิปออกไปในก่อนๆโน้นนะครับปี 37 กับปี 40 นะครับเมื่อเทียบกันแล้วถ้าเป็นเหรียญไส้แตกลักษณะเดียวกันนะครับก็จะมีราคาที่สูงกว่าปีพศ 2537 เป็นแน่นะครับเนื่องด้วยปี 40 นั้นยอดการผลิตเพียงแค่ 9,310,600 เหรียญนะครับส่วนปีพศ 2537 ยอดการผลิต 150,598,831 เหรียญนะครับ UNC เขาประเมิน100 บาทนะครับส่วนปี 40 UNC เขาประเมิน150 บาทนะครับพี่น้อง นั่นก็คือความแตกต่างนะครับส่วนราคานะครับราคาเหรียญไส้แตกนั้น ก็ย่อมแตกต่างกันนะครับย่อมแตกต่างกันราคานั้นย่อมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องด้วยนะครับส่วนราคาจะสูงมากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญต่างๆนั่นเองนะครับพี่น้องอยากจะให้สะสมในสภาพเหรียญที่มีความสวยงามนะครับบางท่านมีสอบถามเข้ามานะครับมีเม้นเข้ามาว่าเอ๊ะตกลงแล้วบอกมาราคาเท่านั้นเท่านี้ จะซื้อหรือให้จะเก็บสะสมนะครับจริงๆแล้วนะครับพี่น้องความต้องการหรือว่าจุดประสงค์ของทางช่องของเรานั้นนะครับก็คืออยากจะแบ่งปันข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนั่นเองนะครับและก็อาจจะมีซื้อบ้างนะครับพี่น้องอาจจะมีซื้อบ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่าโดยทั่วไปนะครับในปีพศใดที่เรามีแล้วหรือว่ามีเยอะแล้วนั้นเราก็ ไม่ได้ต้องการนะครับแต่ส่วนที่เราขาดหายไปหรือว่ามีความต้องการในลักษณะต่างๆในความสวยงามต่างๆนะครับเราก็จะแจ้งว่า เรามีการต้องการนะครับมีความต้องการในเหรียญปีพศนั้นในลักษณะแบบนั้นแบบนี้นะครับ นั่นคือจุดประสงค์นะครับ ก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับขอให้ทุกท่านจงเข้าใจในจุดประสงค์ของทางช่องของเรานะครับเราไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญแต่ที่ซื้อเพราะความต้องการที่จะเก็บสะสมเท่านั้นเองนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาที่สอบถามเข้ามานะครับสำหรับเหรียญปีพศ 2540 นะครับสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ